สายฟรีก็จะใช้ทองแบบไม่ได้คิดแบบเปิดไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมเราก็อยากได้สองตัวแหละทั้งเมสซี่ทั้งเอยองแหละแล้วไม่เอาประตูสเปอร์เหรอ
อยู่แล้ว ไม่เอาอ่ะ
ชนะแมนยูนะ <laughs> อุ้ยคาริโออ่ะเซฟดีนะนี่เราแต่ดีเนี่ยเติมมาหลายพันแล้วล่ะ
ไม่ถึงพันหรอก
เฮ้ยไม่ถึงพันได้ไงแค่แพ็คอาโนเนี่ยกว่าจะได้อาโนลุกชอมาหมดคือเหมาตู้อ่ะจำไม่ได้เหรออันนี้เอาแฟรงกี้ก่อนนะ
ไม่เอาเมสซี่ดีกว่า
เอาแฟรงกี้ก่อนแฟรงกี้หรือเมสซี่สองตัวนี้อ่ะแฟรงกี้แฟรงกี้หรือเมสซี่
ขอ ขอลีกที่ไม่คุ้นอ่ะ ลีกที่ไม่คุ้นอ่ะไม่รู้ว่าลีกอะไรอ่ะ
แล้วเมสซี่มันจะมีลีกขึ้นไหมเมเจอร์ลีกอ่ะ
มี
มีเหรอเคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
ใครเคยเปิดได้บอกหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เอ้ยนี่ไงแฟรงกี้อ่ะ
โอ้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แฟรงกี้เนี่ย
แฟรงกี้ นี่แพ็ควันจันทร์ฟิน
ครับ
แมนเชสเตอร์
ยูไนเต็ด
ยูไนซี่ซิตี้เซนซิตี้เซนสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สีฟ้ามาวันจันทร์ดูแต่ละตัวดิเดอะบอยงั้นแต่เรายังไม่รู้นะว่ามันค่าพลังตันเท่าไหร่แต่ว่าเดอะบอยนี่น่าจะเก้าสิบเก้าสิบ
เก้าเก้า
ปลายๆเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดยังต่ำเก้าสิบเก้าหรืออาจจะมีตัวไหนที่หนึ่งร้อยเลยนะครับผมแล้วฮาแลนด์นะใช่ไหมฮาแลนด์ก็มาอีเดสันก็มาบวยนาโดแต่ละตัวตัวมีแต่ตัวค่าพลังเก่งๆอ่ะโฟเดนงี้จอห์นสโตนอัลเวเรสคันจี้แต่ไม่มีตัวใหม่เลยเนาะ
ฮาแลนด์เก้าเก้า ไม่มีกาลิโอเลย
เออตัวใหม่ที่ย้ายมาถ้าถ้ามีตัวใหม่ที่ย้ายเข้ามาล่าสุดนี้มันจะทำให้มีอรรถรสเพราะว่าพวกเนี้ยแปดตัวเนี่ยหลายคนก็ก็มีอยู่แล้วเนาะเป็นเป็นเป็นร่างอื่นนะครับ
ไม่แมนยูจะมา แมนยูจะมา
แมนยูเหรอแมนยูน่าจะเป็นภาคหน้าเลยเป็นการ์ดใหม่เลยนะฮะ Greatest of all time <laughs> มโนมโนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะ
แล้วเบคแฮมอ่ะ
เบคแฮมยังอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเดี๋ยวเบคแฮมแมนยูน่าจะต้องรอภาคหน้าเลยนะครับอัปเดตวันที่สี่กันยายนนะครับอัปเดตสี่วันนะฮะสี่กันยาสี่วันเปิดวันพฤหัสนะครับได้วันจันทร์คานพุธพฤหัสนะครับไม่รวมเลื่อนนะฮะอาจจะอาจจะเปิดกระปิดกระปอยเหมือนเดิมนะครับเหมือนภาคเก่าๆที่อัปเดตใหญ่แบบนี้นะครับผมสำหรับเปิดฟรีเอ่อ Epic นะครับผมเปิดฟรี Epic เนี่ยก็มีหลายคนที่เปิดฟรีได้แล้วก็แหมขิงกันใหญ่เลยนะฮะเปิดฟรีวันแรกได้เปิดฟรีสิบเอ็ดวันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาตามล่าตัวบั๊กกันได้ข่าวว่าเป็นตัวบั๊กนะครับผมอาจจะอยู่ในแพ็ค Player of the Week ด้วยนะครับ
นี่ก็คือเมสซี่
ทายสิ
เมสซี่
เมสซี่หรือเฟงกี้
ก็เดียวไง
แฟรงกี้แฟรงกี้ร่างร่าง
ไม่ไม่บักนะ
ร่างเซนเตอร์ร่างเซนเตอร์ยืนกลางนี่คือร้อยกว่าเลยนะแต่แต่อันนั้นคือเราดูในแอปนะแต่ถ้าเป็นผมก็จะดูที่ในเกมเป็นหลักเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอ่ะกดรับก่อนครับอันนี้เป็น
ไม่บัก
ไอ ดี ไอ ดี ฟินที่อาจจะเปิ้ลอ่าปั้นไว้เป็นสายฟรีเนาะทองเหลือร้อยแปดสิบอ่ะ <laughs> สายฟรีก็จะใช้ทองแบบไม่ได้คิดแบบเปิดไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูตัวที่บอกตัวบั๊กก่อน
เมสซี
ตัวบั๊กนี่
่ เมสซี่
เมสซี่เหรอฟินว่าเมสซี่ใช่ไหม
อ่ะดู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 
ไอ้เมสซี่ก็มาเยอะแล้วแต่แต่มาเมื่อไหร่ก็ก็ก็อยากได้เสมอ
เก้าเจ็ด เก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่ เก้าเอ็ดเก้าสอง
ก็ค่าพลังนี้อยู่แล้วเมสซี่เอาลูกโค้งเก้าเอ็ดเลยเว้ยเฮ้ยเราลองลองดูเฟงกี้เฟงกี้
เก่ง กา
เฟงกี้เฟงกี้ร่างบิวอัพนะครับเซนเตอร์ร่างบิวอัพนะ
ไม่เท่าไหร่
ดูคือคือคือ เขาจ่ายบอลดีนะครับผมครองบอลดีนะฮะแต่ว่าเอาไปเล่นเป็นเซนเตอร์อะแล้วเกมรับยืนเกมรับดีเข้าปะทะบอลดีแต่แค่อาจจะสุภาพหน่อยความดุดันน้อยนะครับแล้วก็ engagement ช่วยเกมรับอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเอาไปยืนกลางเพราะว่าน่าจะเหมาะมากคือคือ
ไม่เท่าไหร่
คือเป็นกลางน่าจะแน่นมากแต่จะเป็น off style ไปนะยืน ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ ลูกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองฮะถ้าเปิดได้เดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมกันนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
เมสซี่ดีกว่า
อ่ะเราก็อยากได้สองตัวแหละทั้งเมสซี่ทั้งเอยองแหละเนาะ
มิโตมะ
มิโตมะก็มีบางคนบอกว่าอยากจะให้รีวิวกันนะครับ
แบก แบกฟรีอะ
อะไรนะ
แบกฟรีอะ
แหวกสี่ในในที่มาไอ
กระชากอะ
กระชากเหรออ๋อแล้วไม่เอาประตูสเปอร์เหรอ
โคตร เฟี้ยว ไม่เอาอะ
ที่ชนะแมนยูนะ <laughs> ประตูสเปอร์เนี่ยฮะวิคาริโออ่ะเซฟดีนะที่เราดูเออฟินไม่ได้ดูฟินหลับพ่อดูสดอยู่ <laughs> ชนะ สองศูนย์ น่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดฟรี
ทำไมเสื้อพ่อมันโป่งอะ
เสื้อมันสีจางๆหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเปิดฟรีการ์ดเขียวหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เปิดฟรี epic นะครับดูซิว่าวันแรกจะได้หรือเปล่าเปิดประมาณ สองสาม ไอ ดี เป็น ไอ ดี ฟรีหมดเลยใช่ไหมอ่ะโอเครับมอบหมายหน้าที่นี้ขอให้มือดีๆมือทองๆหน่อย อันนี้เอาแฟรงกี้ก่อนนะ
ไม่เอาเมสซี่ดีกว่า
เอาแฟรงกี้ก่อนแฟรงกี้หรือเมสซี่สองตัวนี้อ่ะ
ไปแล้วกัน
แฟรงกี้แฟรงกี้หรือเมสซี่
ขอ ขอลีกที่ไม่คุ้นอะ ลีกที่ไม่คุ้นนะไม่รู้ว่าลีกอะไรอะ
แล้วเมสซี่มันจะมีลีกขึ้นไหมเมเจอร์ลีกอ่ะ
มี
มีเหรอเคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
ใครเคยเปิดได้บอกหน่อยนะครับ
เขาไม่ใช่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่เอ้ยนี่ไงแฟรงกี้อะ
ไม่ใช่แฟรงกี้
แฟรงกี้ แฟรงกี้จ๋า เป็นไงล่ะจ้าโอ้โห ได้ข่าวว่าบักเลยจ้ารักพี่ไหมแฟรงกี้นี่
ไม่ไม่บักเลย
นี่แหละอยาก ไม่อยากลองอยากลองอยากลองเออถ้าไปดูในแอปอะค่าพลังมันร้อยสี่ร้อยห้าเลยนะ แต่อันนี้คือมันมันก็สามารถดูได้หลายตัวนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมก็ถ้าดูในแอปมันมันสามารถทำได้หลายอย่างนะครับคือแบบเอาไปใส่ตำนู้นบ้างแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกมทำมาเอ้ยจะขายทำไม ถ้าเกมทำมาเป็นร่างกองกลางอ่ะค่าพลังก็ไม่ถึงร้อยสี่ร้อยห้าหรอกเชื่อไหมเออเขาจะกันไว้นะครับเขาจะกักไว้กักไว้แบบนี้นะครับอ่ะโอเคเปิดฟรีตำนานรู้แล้วเหรอมีใครบ้างอ่ะ
รู้แล้ว
ใครบ้าง
มีกับ
คนแรกชื่ออะไร
ชื่อเดียเปโล
ฮะ
เดียเปโล
ปีโลเหรอ
เดียเปโล
อันเดียปีโลฮะเดลเปียโรเดลเปียโร
เดียเปโล
คนที่สองอะ
ดีดา
ฮะดีดาคนที่สามอะ
ลูฟิโก้
คนที่สี่อะ
เปเรส
ฮะเปเรสอะคนที่ห้า
เปเรส โค
อันนี้เล่นมุกหรือเล่นอะไร
เล่นเกม
โคเลไม่ใช่เหรอฟิน
เล่นเกม
ฟินเล่นแรกๆบอกว่าโคเลไม่ใช่เหรอตัวเนี้ยฮะอันนี้โคบอกโคเลไม่ใช่เหรออ่ะลุยฟิโก้ดีด้าขอขอขอลุยฟิโก้ให้หน่อย
ได้
ห้าตัวนี้อยากได้ใครไฟดับ อย่าเถียงกันไม่ได้เลยครับพี่ <laughs> เฮ้ยแต่มันทำไมเปิดยากแต่จะมีแต่มีหลายคนบอกว่าผมเปิดได้ฟรีตัวนู้นตัวนี้ตัวนี้เยอะมากเลยอ่านในคอมเมนต์เนี่ย อุ้ย ใครเปิดได้ฟรีขอขออีกรอบนึงนะครับใครเปิดได้ฟรีตำนานฟรีเนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเปิดได้ตัวไหนกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน ไอ ดี แป๊บนึงฮะ การ์ดเขียวเนี่ยถ้าจะเปิดฟรีนะครับต้องไปเล่นนะครับนี่ใน club tour ทัวร์อีเวนต์ตรงนี้นะครับผม Worldwide Club ตรงนี้เล่นให้ครบ สามพัน แต้มนะจะเปิดฟรีนะครับผมเผื่อบางคนไม่รู้นะเออต้องบอกก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะมือเก่าก็ผมพูดเรื่อง basic ก็อย่าไปแซวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็อันนี้เป็น ไอ ดี ฟรีไหมเฮ้ยอันนี้เป็น ไอ ดี Rashford ดิที่เติมมาสามสิบห้าบาทไอเนี่ยต้องบอกว่า ไอ ดี นี้เติมสามสิบห้าบาทตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม
ไหน
ยังไม่เคยเติมเพิ่มเลยใช่ไหมเติมไปสามสิบห้าบาทตั้งแต่แรกนะครับดูซิว่ามีตัว ได้ดีหรือเปล่านี่ได้จูดมาอะไรมานะฮะสามสิบห้าบาทนี่นานหรือยังนานแล้วเนาะสองสามเดือนสาม
สองสองเดือนมั้ง
ประมาณ สองสาม เดือนนะตั้งแต่มีแรดฟอร์ดมานี่ก็ได้เยอะในเนี่ยแรดฟอร์ดตรงนี้ก็เลยปั้นต่อโอ้ยเล่นไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแมตช์เนี่ยโอเคนี่แล้วก็ได้ด็อกบาร์มาด้วยนะครับ
แมงสาบ
แมลงสาบนะได้ตัวดีๆมาเยอะอยู่เหมือนกันสามสิบห้าบาทนะ
โหเมสซี่มันร่างนี้ไม่ดีไม่ดี
อ่ะตอนนี้มี ตังค์มีหนึ่งร้อยละ
ร่างนี้ไม่ดีลองมาแทงก่อน
อ่าร่างไมมี่เหรอร่างอินเตอร์ไมมี่อ่ะเมื่อกี้เราได้แฟรงกี้เดยองไปแล้วอันนี้ขอเมสซี่หน่อยอยากรู้เหมือนเหลือเกินว่าเวลาเปิดได้เมสซี่เนี่ยโลโก้ลีกมันจะเป็นแบบไหนมันจะเป็นเมเจอร์ลีกไหมหรือว่าจะเป็นแบบบาเยิร์นที่ไม่มีไม่มีลีก
รู้แล้ว รู้แล้ว
ไหนอะไม่มีลีกใช่ไหม
ไม่ไม่รู้สิ
อ่า ต้องไปไหนอะ
ไปยังหมด
ไปไหนครับไปไหนครับ
มา
เมเจอร์ลีกก็จะเป็นโลโก้ลีกของเมเจอร์ป่ะ
แทนแทนแท น
English League
ไม่ใช่ มิโตมะ
เอาโอตาวิโอไป
มิโตมะ
ประตูสเปอร์นั่นไง <laughs> ถ้าไม่มีตัวนี้แมนยูเราอาจจะได้แต้มหนึ่งนะ <laughs> อาจจะเสมอได้ โอ้ยเซฟดีเหมือนกันเซฟดีเหมือนกันส
แม่
สเปอร์นี่ใครยิงเข้านะลืมไปแล้ว ไม่อยากจำ ลืม
ราคาทำเข้าไอเอ่อ
อ๋อมาร์ติเนสโอ้มาร์ติเนสทำเข้า
ออนโกออนโก
own goal มาร์ติเนสทำเข้าประตูตัวเอง
เพื่ออะไรไม่รู้
นะ กำลังคิดว่าจะเอามาร์ติเนสมาเป็น Player of the Week เหรอถ้ามานี่ฮาเลยนะผมมาร์ติเนสทำประตูได้ใช่ป่ะ <laughs> ฮาเออมัน
ประตูเอง โอ้ยอย่างนั้นแม็กแม็กไวคงแบบมารัวๆเลย
ผิด ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมนิดนึงนิดนึงคนเรานี่ความผิดพลาดนิดหน่อย
แม็กไวคง
ขอไฟดับหน่อยห้าตัวนี้อยากได้ใครตำนาน
เดฟิโก้
เพราะ ไม่ต้องเถียงกันไม่ได้ อะไรวะ อะไรวะ เชื่อไหมพอเปิดก็ ยังไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะเก็บไว้เปิดทีเดียว ไอ ดี เอ่อบาง ไอ ดี จะเก็บไว้เปิดทีเดียวนะฮะสิบครั้งยี่สิบเอ็ดครั้งอะเต็มที่อะเปิดสิบเอ็ดวันเออแจกสิบเอ็ด สิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดวันนะครับเก็บสะสมไว้เปิดวันสุดท้ายได้วันสุดท้ายคือวันที่สี่นะฮะแปดโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับผม เฮ้ยเมื่อกี้เราเปิดเพจรีไปยังเปิดแล้วโอเคไปเหลืออีกหนึ่ง ไอ ดี ครับงงแล้วตอนนี้ มาอีก
มา
อีกอีกหนึ่ง ไอ ดี ไอ ดี นี้เน้น
อันนี้สุดท้ายแล้ว
เน้นสุดๆเน้นไหม
มีเน้น
เพราะว่าอีกสอง ไอ ดี เมื่อกี้อาจจะหนึ่ง ไอ ดี เป็น ไอ ดี ฟรีไม่เคยเติมเลยอีกไอดี
แล้วก็สามห้าบาท
หนึ่งสามสิบห้าบาทแต่ ไอ ดี เนี้ยเติมมาหลายพันแล้วล่ะ
ไม่ถึงพันหรอก
ตั้งตั้งถ้าเฮ้ยไม่ถึงพันได้ไงแค่แพ็คอาโนแค่แพ็คอาโนเนี่ยกว่าจะได้อาโนลุกชอมาหมดคือเหมาตู้อ่ะจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
อ่ะแค่แพ็คเดียวก็กี่พันแล้ว
ไม่อยากจำละ
เออนี่เลดฟอร์ดอะไรอ๋อไม่อยากจำไม่อยากจำเพราะฉะนั้น ไอ ดี นี้เน้นสุดๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นการเปิดฟรีก่อนก็ตามนี่ยังไม่ได้เติมเพิ่มเลยนะมีหกสิบบาท
ไม่อยากเติมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้กดรับเลยใจเย็น
เอาเหรอ
กดรับก่อนเอาให้ได้เถอะเอาให้ได้เมสซี่นาทีเถอะ
ใช่ มันได้อยู่แล้ว
เอาเอาพูดอย่างนี้อีกแล้วเอาเอา เดี๋ยวดิใช้สูตรหน่อย
อ๋อ
เออน้องๆหนูๆเขาก็ยังใช้สูตรเลยพี่พี่พี่กดเข้าไปข้างในแล้วดูเมสซี่เช็คเมสซี่แปดรอบ
โอ้โหเมสซี
แล้วก็กดแล้วก็ค้างไว้สามวิอะไรเงี้ยลองดูหน่อยสิเอออันนี้สูตรอะไร
่ เนี่ยเนี่ย สูตรอะไรไม่รู้สูตรมุนมุน
อ่าหมุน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 กดดูข้างหลังอ่ะอายุสามสิบห้าปีเลยนะเมสซี่นะ
สามหกครับ
ชีวิตจริงใช่ไหม
กดไปเลยละกัน
ไปไหนอะต้องไปต้องไปลีกอะไรเมสซี่อะ
อเมริกาไง
มันมีโลโก้ลีกเลยใช่ไหม
มี
ใครเปิดได้บอกหน่อยนะครับนี่เราเปิดได้แล้วล่ะ ใช่ไหม
โอ้ย
อ่ามันเป็นโลโก้ลีกเราเรายังเปิดไม่ได้เมสซี่เลยก็เลยไม่รู้นะครับใครรู้บอกหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นโลโก้ลีกของอเมริกาเลยใช่เปล่าดูโลเซนโซ
เกมกระจอก
เฮ้ย อยากลองเล่นลองรีวิวจังเลยเมสซี่ เมสซี่จ๋า โอเคขอขอไฟดับสักทีเถอะเดี๋ยวฟินมีบ้างหรือเปล่าไอดีเราอะ
มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
มีแค่โค
แอนดี้โคมีไหมเหรอ
มีแค่โค
ไปดูดิไปดูดิขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ไม่มีอะไรเลยเอ้ยมีดีกว่า
ฮะ มีลองดูดีๆเราเคยเปิดอยู่
มันดูไงอะ
ตามตามราคาก็ได้ไม่เป็นไรไอ้การตามค่าพลังก็ได้เรตติ้งเนี่ย
เนี่ย
ช้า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 เออ มีใครไหมช้าช้าดิช้าช้าหรือไม่ใช่ไอดีนี้วะ
ไม่มี
มีแอนดี้โคเนี่ยเป็นร่างไอ้นี่ร่าง legendary
แล้วมันดูไงอะ
มัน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 ดูไปประเภทการ์ดไม่ได้อยากให้เกมทำจังเลยเหมือนเหมือน
ห้าดาวก็ได้
เหมือนภาค PES อะภาค PES มันจะแยกได้ว่าเราอยากดูการ์ดประเภทไหนนะครับแบบ
เนี่ยร้านนี้เก่งไหม
ไหน
อีเนต้า
โอ้ยไปต่อสัญญาเลยเปลืองเดี๋ยวรอการ์ดใหม่ๆมาการ์ดใหม่ๆมา
โอ้โหลืมไปต้องอะไรน่ะอะไร
เอานะทำทำฟูมขอให้ไฟดับเถอะอย่าไปแบบอยากได้ตัวนู้นอยากได้ตัวนี้เอาให้มันไฟดับก่อน
ไปเรื่องไม่นึงขอหาทีมนั่นไปยังมี
ขายทิ้งเหรอเอาเอาเคสเอาเคสขายทิ้งดิ
ไปเถอะ ไม่ทันแล้ว
ขายทิ้ง
ออกโซเมอร์โซเมอร์ไม่ได้แล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ขอเรเบโล
เดลเปียโรโอ้โห ไฟดับให้ขับหน่อยนะครับ เพื่อทำไมคุณ ทำไมเราเปิดไม่ได้ฟรีเลยวะ วันแรกอะ พ่อก็เปิดไปหลายหลายหลายที่เหมือนกันนะ
ไม่อยากได้หรอกอีพิกอะอยากได้เมสซี่
ทำไมอะ
เก่งไง
เมสซี่ก็เปิดทองเพิ่มสิ
ไม่เอาไม่มีทองละ
มีอยู่หกสิบมีอยู่ร้อยนึงไม่เหรอ
หกสิบ
หกสิบ ไปเล่นไปเล่นไปเล่นเก็บทองไป เดี๋ยวก็ได้ เออทองทองที่ได้มาแบบยากเย็นนะมันจะมีคุณค่าเสมอ
เฟอร์นันโดตอเรส
มันจะมักจะเปิดได้เกลือ เฟอร์นันโดคอโต้
พ่อบอกว่าไงนะ
ทองที่ได้มายากๆมักจะมีพลังงานบางอย่างให้เราเปิดได้ตัวดีอย่าไปเชื่อนะฮะอย่าไปเชื่อนะครับ
ตอนแรกพ่อบอกว่าอะไรอะได้เกลือไหมเหรอ
อืมเออโอเคประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่าใครยังเปิดตำนานไม่ได้นะครับไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่า
เราก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน
อืม <laughs> มันมีคนเปิดไม่ได้เยอะแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันจะมีแจกแบบนี้นะครับเปิดฟรีเนี่ยสิบเอ็ดวันต่อจากนี้นะครับจนกว่าเกมจะอัปเดตเลยนะครับผมเราสามารถเก็บสะสมไว้เปิดทีเดียวก็ได้หรือว่าคุณจะเปิดทุกวันก็ได้นะครับใครอดใจไหวก็เอ่อเก็บไว้เปิดแบบวันสุดท้ายก็ได้นะเผื่อเผื่ออยากแบบเปิดรวดเดียวนะสนุกสนุกนะครับผมโอเคนะครับนี่เปิดมาเพื่ออะไร
เพื่อเมสซี่
อยากได้อยากได้
ไม่เอา
อยากได้ไปเล่นทองเล่นให้ครบเล่นห้าสิบทองมาฮะ
มีมีร้อยสองอยู่แล้ว มีร้อยสองอยู่แล้ว
ไอดีนี้เหรอ
ใช่
อ่าจะหมดสัญญาแล้ว
ไม่หมด
โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องฟินสกี้ด้วยนะครับไปละ